ต้องมาใกล้ๆ
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุริศรีอุ้มขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม มาดูสวนของพี่สายันนะครับ ที่เป็นเจ้าของปิยนุชรีสอร์ทก็ได้ทำสวนทุเรียน นะครับ มีทั้งทุเรียนชุดเดิม แล้วก็อันนี้ทุเรียนชุดใหม่ที่ได้ทำกันมานะครับ เนื่องจากอายุพอได้แล้ว เราก็จะเขาเรียกว่ามาเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องการทำใบเพื่อที่จะเตรียมสำหรับปีหน้านะครับ เนี่ยครับเจ้าของสวนครับผม สวัสดีครับ <laughs> แล้วเขาเจ้าของร้าน JC Success วันนี้มาไกลมาดูแลถึงระยองเลยครับผมนะครับ
สวัสดีครับ ดีครับ ครับ
อันนี้อย่างที่บอกคือเดี๋ยวลองดูต้นนี้ก่อนที่เป็นชุดลักษณะชุดใบ
ครับ
ผิดปกตินิดนึงนะครับ อย่างช่วงนี้เพิ่งพ้นช่วงลมมาเนาะ
อาครับ
เนี่ยอันนี้จะเป็นแผลเดิมของลายแดงครับเนี่ยมันจะซีดๆอย่างนี้เลย
เออ
อย่างที่เคยบอกว่าสังเกตง่ายก็คือถ้าใบที่ไม่ได้โดนลายแดงเนี่ยมันจะออกเขียวสดเนาะเนี่ยมันจะต้องสีประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าชุดไหนที่โดนลายแดงเนี่ยครับมันจะซีดอย่างนี้เลย
เออ
อย่างที่บอกว่าเราสามารถสังเกตได้คือเอากระดาษขาวๆแล้วก็เคาะนะครับ ตอนนี้หลายแปลงที่เราไปเคาะนี่ยังแดงปึ๊ดอยู่เลย
เออ
แสดงว่าตอนช่วงลงเนี่ยเขาไม่ได้ป้องกันแล้วยังค้างต้นอยู่ นะครับ พี่ลองเอาอะไรลองแล้วลองเคาะดูได้ครับ
ไม่มีอะไรรอ
มือถือก็ได้ มือถือดำๆเคาะ เนี่ยครับ อย่างนี้ลองเคาะดูเลย บางที่เนี่ยมันจะแดงเนี่ยตัวอย่างเงี้ยใช่ครับแดงแดงแป๊ดๆเนี่ยแล้วเดินได้ <laughs> แล้วเดินได้พวกนี้ <laughs> ถ้าวางกระดาษเนี่ยโอ้เนี่ยยังมีครับ ถ้าบนกระดาษขาวๆจะยิ่งเห็นชัดครับ มันจะเป็นตัวสีแดงๆเลย นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องแมลงเนาะอย่างวันนี้เราก็มาแนะนำกันเพิ่มเติมว่า ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเราจะต้องปั๊มใบแล้วก็ดูแลเรื่องกิ่งเพราะตอนนี้กว่าจะถึงกันยาตุลาเนี่ยถ้าใบพร้อมกิ่งจะใหญ่ขยายใหญ่กว่านี้อีก นะครับแล้วก็จะมีชุดใบเล็กเดี๋ยวมาแนะนำชุดใบเล็กตรงนี้นิดนึง สังเกตว่าก่อนหน้านี้จะมีชุดใบใหญ่มาพอสมควรแล้ว แรกๆเนี่ยครับเนี่ยจะเริ่มมีอาการเล็ก
อืม
เล็กแล้วก็งอ <laughs> ถ้าเล็กเนี่ยโดยปกติเขาจะขาดสังกะสี อันนี้ค่อยๆวิเคราะห์ไปทีละเรื่องเนาะแต่ต้องถามประวัติคนที่ทำ
ครับ อืม
ถ้าเล็กอย่างเดียวเนี่ยเล็กมันจะเริ่มเตือนเช่นเล็กเล็กแล้วไม่งออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีชุดเว้นชุดชุดเว้นชุดอย่างเงี้ยเขาเตือนว่าสังกะสีเริ่มขาด
ครับ
แต่ถ้าเล็กเรียวมาเนี่ยทั้งชุดเลย <laughs> เนี่ยทั้งชุดเลยถ้าว่าขาดมานาน อันนี้ผมประเมินแบบแรกก่อนนะสองคือถ้างอร่วมด้วยอย่างเงี้ยขาดทองแดง นะครับ แต่ถ้าออกสีแดงๆออกเหลืองๆนั่นก็จะขาดพวกแมกนีเซียมแมงกานีส กับอีกแบบหนึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ขาดก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะในการผสมปุ๋ยฉีด อันนี้ต้องย้ำเตือนเลยครับ ในเพจเกษตรตอง8กับ YouTube เกษตรตอง8เราจะย้ำเตือนไว้เสมอว่า การบำรุงไม่ใช่ว่าฉีดเยอะ จะยิ่งดีนะครับ เช่นบางคนเอาแคลเซียมมาฉีดเยอะในช่วงต้นที่ว่ายังทำใบอยู่ ถ้าแคลเซียมเยอะเกินไปหนึ่งคือจะหยุด ไม่กระแทกใบใหม่ อันนี้กรณีที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ไปหลายสวนเนี่ยโอ้โหแคลเซียมเยอะมากเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
<laughs> เราไปดูยาให้ปรากฏว่าฉีดแคลเซียมเยอะมาก2แมกนีเซียม แมกนีเซียมถ้าเยอะเกินไปใบจะหยุดแบบนี้เลยครับอันนี้จริงๆจะเอาไปไว้ใช้ในกรณีที่ ฝนมา แล้วมันกระแทกใบอ่อนออกมาถ้าที่เราเคยแนะนำคือถ้ามันเพสลาดหรือว่าฝักดาบสักนิ้วก้อยแล้วเราเอาแมกนีเซียมเข้มๆมาฉีด สัก 30% ขึ้นไปมันก็จะหยุดลักษณะนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวต้องไปดูที่ปรัมยาเนาะ <laughs> ว่าเอ๊ะชุดนี้เรามีฉีดอะไรผิดปกติหรือเปล่ามันถึงหยุดอย่างนี้ นะครับก็สันนิษฐานไว้2ทางหนึ่งคือขาดสังกะสีทองแดงซึ่งถ้าเราฉีดตัว JCA Go 1เป็นประจำไม่น่าเป็น อันนี้บอกไว้เลยว่าไม่เป็นครับเพราะ JCA Go 1ประจำชุดมันจะใหญ่มาเรื่อยๆเพราะว่า JCA Go 1เนี่ยจะมีทั้ง 2300 มีทั้งแมกนีเซียม จะ 3% พอดี นะครับแต่ถ้าแมกเยอะอาจจะหยุดอย่างนี้ได้นะครับอันนี้ค่อยๆดูไปทีละเรื่องเนาะ
อืม อืม
นะครับเนี่ยแต่เป็นต้องดูว่าถ้าเป็นเยอะเลยแล้วเป็นทั้งสวนเลยเนี่ยอาจจะใช่ครับ เนี่ยนะชุดเล็กเนี่ยชุดนี้มันเล็กหมดเลย ซึ่งแต่ก่อนเรามาถ่ายมันจะประมาณฝ่ามือครับ
เออใช่
เนี่ยเดี๋ยวต้องหาสาเหตุอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะเตรียมใบเพื่อที่จะ เดือนนี้มีนาเมษาพฤษภา3เดือนก็จะได้ประมาณ2ชุด
ครับ
มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยจะพอดีเลยจะได้ประมาณสัก4ชุด นะครับ
ยาอะไร
เนี่ยครับพี่วีมันจะเล็กหน่อยอย่างเงี้ย นี่สันนิษฐานได้เลยสังกะสีกับทองแดง
แป๊บนึงดู
แต่ถ้าอมเหลืองด้วยที่นี่ยังดียังไม่มีอมเหลืองก็คือแม็กไม่ขาดแต่สันนิษฐานว่าแม็กอาจจะเกิน
อืม
เห็นไหมครับตอนฝนตกไงเราให้ฉีดเพื่อมันจะหยุดมันจะแก่อย่างนี้เลยครับพี่
เออ
เนี่ยครับ อันนี้แมลงเดี๋ยวให้ดูลักษณะของแมลงด้วยนิดนึงนะครับ อย่างดูต้นนี้จะชัดต้นนี้จะชัด อันนี้เราเห็นอยู่แล้วนะครับลายแดงเนี่ยใบจะซีดๆแบบนี้เลย แล้วถ้าเคาะยังมีตัวแสดงว่ายาที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่อยู่นะครับต้องเปลี่ยนกลุ่มนิดนึง แล้วก็แผลที่เป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้ชัดเจนครับอันนี้จะโดนถ้าแผลเงี้ยจะดูง่ายเจอกันบ่อยคือเพี้ยไก่แจ้
อ่าครับ
นะครับรอยจะเป็นจุดๆอย่างนี้ แล้วก็ พอโดนปุ๊บใบมันจะหยุด มันก็จะมันจะคล้ายๆขาดสังกะสีแต่ขาดสังกะสีเมื่อกี้ มันจะไม่มีจุด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีจุดอย่างเงี้ยแสดงว่าโดนไก่แจ้กับอีกประเภทหนึ่งนี่ครับนี่อันนี้ก็เรียกโดนเพี้ยจักจั่นฝอย มันจะเป็นตัว สีขาวๆเขียวๆครับเขียวๆเขียวๆเล็กๆกับอีกแบบหนึ่งจะโดนกลุ่มพวกเพี้ยไฟแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะโดนจักจั่นฝอยเยอะครับ ตัวเล็กๆเขียวๆครับ
อืม
จะแผลคล้ายๆเพี้ยไฟแต่สังเกตง่ายคือจะงอด้วยแล้วก็ไหม้
อืม
นะครับงอแล้วก็ไหม้
มีตัว
มีไหม
มีครับ
นี่ใช่นี่แต่อันนี้ไม่เขียวเต็มที่นี่ครับ
อืม
นี่เจอตัวละ เนี่ยครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ กลุ่มยาเราต้องอาจจะต้องอย่างที่แนะนำไว้นะครับว่าถ้าเป็น ยาทุเรียนเนี่ยเราอาจจะต้องสลับนะครับกลุ่มยาหนอนยาแมลงเนี่ยครับ นี่ครับนี่ใช่เลยครับท่านผู้ชมท่านโอ้ที่ไม่เคยเห็น จะเป็นในเพี้ยจักจั่นฝอยเขียวนี่ครับตัวนี้
อืม อืม
มาปุ๊บเนี่ยครับมันจะดูดเหมือนคล้ายๆเพี้ยไฟเลยครับมันจะไหม้อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มยาสำหรับท่านใดที่ทำสวนทุเรียนเราจะแนะนำเลยครับว่าอาจจะต้องเวียนหน่อยเวียนในที่นี้คืออย่างที่บอกครับอาจจะต้องมีกลุ่มอะมิดาบ้าง กลุ่มอะบาไมตินบ้าง นะครับแล้วก็เวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงเนาะตอนนี้หลังใบกับก้านยังดำอยู่แสดงว่าน้ำยังไม่หายนะครับพี่ น้ำ
อ่า
ถ้าปีนี้ต้องเริ่มปรับแล้วครับ ต้องเขาเรียกว่าปรับสภาพน้ำแล้วเพราะปีก่อนๆมันยังเล็กเนาะแล้วก็
ครับ
การที่มันเขียวแบบนี้การฉีดอาหารหรืออะไรต่างๆมันก็จะเข้าได้น้อย นะครับ ที่สังเกตง่ายๆครับก้านใบดำหลังใบดำแต่ข้างบนไม่เป็นนะ
เออ
อันนี้มาจากทางน้ำเราเก็บข้อมูลมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะมันจะเป็นเรื่องน้ำคราวนี้เราก็จะมีตัวที่ว่าปรับสภาพน้ำเดี๋ยวเราจะไปดูสระอีกทีหนึ่งว่ามันเกิดจากอะไรบ้างแล้วก็ตรวจค่าน้ำด้วยนะครับ เนี่ยทั้งนั้นเลยครับชุดนี้ เนี่ยชุดนี้โดนนี่บินออกมาเลย <laughs> เพี้ยจักจั่นฝอยเขียวครับ
ครับ
ตอนนี้ก็นะครับเราก็ ชุดนี้ไม่มีอะไรครับถ้าบำรุงถึงแล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวฉีด
อ่าครับ
ทุเรียนก็จะมีอยู่3เรื่องนะครับ1คือเรื่องอาหารเนี่ยถ้าใส่ทองล้น835ของเราทางดินก็มีรองเสริมครบอยู่แล้ว หลักรองเสริมมีฮิวมิกฟูมิกอะมิโนครบอยู่แล้วทางใบเป็น JC Agro 1 2300ก็จะครบอยู่แล้วคราวนี้ต้องไปดูว่าไอตัวที่เราอาจจะมีการซื้อตัวอื่นมาผสมเพิ่มว่ามันมีตัวไหนที่ มันทำให้เกินเนี่ยสังเกตว่าชุดใบจะหยุดเยอะ ผมสันนิษฐานนะเนี่ยชุดอย่างเงี้ยไม่น่าจะโดนแม็ก ทำให้แม็กมันสูงเกิน ถ้าสูงเกิน 15เกิน20เกิน30เนี่ยจะมีปัญหาแล้วถ้าเป็นทุเรียนชุดทำใบนะครับ
อืม
เพราะนั้นในของเราเขาถึงใส่มาแค่ 3% หรือบางยี่ห้อก็ 4% นะครับ แล้วก็ เรื่องแมลง แมลงก็ ส่วนไรแดงนี้เราก็เตือนเลยเพราะว่าไรแดงเนี่ยมันไม่ใช่แมลง ไรแดงเนี่ยเป็นแมงมาตามลมเพราะฉะนั้นยาแมลงเอาไม่อยู่ครับก็ต้องเวียน ยาไรแดงถ้ายังไม่ได้ชุดมีลูกเราอาจจะใช้ไรแดงที่ว่าตอนเขาเรียกว่าช่วงทำต้นก็ได้ก็จะแรงหน่อย
ครับ
นะครับแต่ถ้ามีลูกเขาก็จะปรับเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง โอ้แต่ใบโดยรวมก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับยังถือว่าโอเค เนี่ยครับอันนี้รุ่นนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับพี่สายัน
3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่งนะครับ โอ้ที่เราเห็นนี้คือ3 ปีครึ่งนะครับนี่ดูต้นได้เลย ชุดนี้ปลายปีนี้กันยาตุลานี้ก็เตรียมเปิดแล้วครับ
ครับ
นะครับดูโคนต้นเขาครับแล้วก็ดูกิ่งข้าง ของพี่สายันสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ ร้อยเท่าไหร่ของพี่สายัน
165
165เดี๋ยวขออนุญาตใช้พี่สายันวัดเลยนะ165 3 เมตร ประมาณ4 เมตรละ4 เมตรนิดๆแล้วครับ
ครับ
เกิน
ตัดยอดไปแล้ว
5 เมตร
นี่ตัดยอดเลยนะ
อ่า
เนี่ยครับชุดนี้เห็นไหมครับด้านบนพี่สายันตัดยอดคุมแล้วเพราะนั้นเนี่ยก็กิ่งข้างก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับแต่ มารอบนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งวิดีโอแล้วกันแบ่งปันว่ารอบนี้ต้องเคลียร์กิ่ง ถ้าเราตัดยอดเราต้องเคลียร์กิ่งเอาที่ว่าจะใช้จริงๆแล้ว นะครับเดี๋ยวแบ่งเป็นวิดีโอ2แล้วกันแต่ว่าวิดีโอนี้ก็คือพูดถึงเรื่องใบก่อนแล้วกัน นะครับการเตรียมชุดใบแล้วก็เดี๋ยวอีกวิดีโอนึงจะพูดถึงกิ่งเนี่ยผมว่าแน่นอน คือใบมันหยุดนี่อันนี้เดินต้องเช็คด่วนเลย <laughs> นะครับ โอเคสำหรับการเตรียมใบนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ อยากทราบข้อมูลเทคนิคก็สามารถเข้าไปติดตามที่เพจเกษตรตอง8หรือ YouTube เกษตรตอง8ก็ได้นะครับหรือเรื่องปัจจัยการผลิตนะครับทางร้านก็มีบริการให้คำแนะนำด้วยเดี๋ยวให้เจ้าของร้านฝากเบอร์นิดนึงครับ
ครับ 0824928743
นะครับ
พี่พีพีนะครับ
ครับผมก็
เราจะมีการไปตรวจดิน ตรวจน้ำ ตรวจปุ๋ย
ครับ
รวมทั้งดูแมลงอะไรต่ออะไรให้กับผู้เชี่ยวชาญของ
ครับผม
โรงงานนะครับอาจารย์อนุฤทธิ์ศรีคมขำ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากเลยครับผม
ครับ ครับ
หรือท่านใดที่มีปัญหาโรคพืชนะครับทุเรียนหรือไม้ผลหรือพืชไร่ต่างๆก็สามารถโทรมาพูดคุยกันได้คอมเมนต์แชทกันมาพูดคุยกันได้นะว่าปลูกอะไรกันบ้างแล้วก็ตอนนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็โทรได้ครับที่อาจารย์อนุฤทธิ์ 088-280-8528 ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมกิ่งให้พร้อมจะเป็นอีกหนึ่งวิดีโอแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ต้องแต่งกิ่งให้ขาดแล้วนะครับ